ช่วยด้วยผมก็เขาเป็นทีมเรสคิวนะก่อนนี้ครับก่อนนี้จงนี้ยกนี้ ใจเย็นๆใจเย็น ผมบอกช่วยด้วยนะช่วยด้วยทำไงผมเอาตะขอมาเอ้ยเดี๋ยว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  เอาตะขอมาเกาะปั๊บนี่นะ เอาตะขอมาเกาะปั๊บนี่นะ เกาะปั๊บนี่นะ หย่อนลงไปที่ไหน เกาะที่ไหน
ดีลิง
ดีลิงนี่นะเอามือมาเป็นดีลิงเอามือมา ปล่อยนะ เก่งเนาะเก่งเสร็จแล้วทำไง
หลุด
ดึงนะ ดึงหลุดดิ ดึงหลุดทำไง
สาวขึ้นครับ
สาวขึ้น สาวขึ้นสาวไหวไหมสาวไม่ไหวเหรอเอานี่มานะใส่เข้าไปเห็นไหมใส่เข้าไป ล็อก ดึง ไม่ไหวอีกทำไงนี่นี่นี่เอาชูขึ้นสูงจับตรงนี้ครับพี่ ทำยังไง สาวรอบ